สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าหัวสายแลนตัวผู้ และ หัวสายแลนตัวเมียนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็จะมีประมาณนี้ ตัวย้ำสายแลน คัตเตอร์ อันนี้จะเป็นหัวย้ำสายแลนตัวผู้อันนี้จะเป็นหัวย้ำสายแลนตัวเมียอันนี้จะเป็นที่จับครับเป็นตัวล็อกเอาไว้ไม่ให้มัน สั่นไม่ให้มันหลุดไป มีคัตเตอร์มีสายแลนครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันจากสายแลนตัว หัวตัวผู้ครับขั้นแรกเดี๋ยวผมย้ายของก่อนเพื่อไม่ให้เกะกะ ขั้นแรก เราก็ ปอกสายแลน ถ้าเกิดสังเกตดีๆช่องมันจะ มีอยู่ที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับเราก็เอาสายแลนใส่เข้าไปสัก1 นิ้ว แล้วก็กดไม่ต้องสุด ค่อยๆหมุนหมุนสายแลน ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขาดหลุดเราก็อาจใช้บิดขยับนิดนึง มันก็จะหลุดออกมาได้แล้วครับส่วนเส้นๆตัวนี้ ก็ตัดออก สายแลนที่ใช้วันนี้จะเป็นสาย cat6 ครับหัวก็ต้องเป็นหัว cat6 เหมือนกัน แล้วก็กางสาย ทั้ง4คู่ออก และ มาตัดพลาสติกตรงกลางออกครับ ตัดระวังอย่าให้โดนสายทองแดงนะครับเพราะไม่งั้นสัญญาณอาจจะแย่ลงได้ ทีนี้เราก็มากางสายทุกเส้น ออก สายจะมีอยู่8เส้นครับ ทำให้มันตรงก่อนนิดนึงจะได้ง่าย โดยเราเริ่มจาก ด้านซ้ายไปด้านขวา เส้นแรกก็คือ ขาวส้ม แต่สายไฟจะมีสีขาวและสีส้มในเส้นเดียวกัน ขาวส้มแล้วก็มาสีส้มล้วน แล้วก็ ขาวเขียว แล้วก็มาน้ำเงิน แล้วก็มาขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ดูอีกทีว่าได้ตามที่บอกไว้เมื่อกี้ไหม ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล แล้วก็จับไว้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยรวบให้มันเป็นเส้นตรง อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ทวนอีกทีก่อนใส่ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล พอได้ตามนี้แล้ว เราก็ใช้ใบมีดฝั่งที่มันปิดสนิท ตัดปลายให้เรียบ เสร็จแล้วก็มาใส่หัวพลาสติก ให้มันเลยออกมาแบบนี้ แล้วก็มาทวนอีกทีขาวส้ม ส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล แล้วก็ดันสายกับหัวพลาสติกให้เข้าไปติด
พี่ตาม
เสร็จแล้วก็ใช้มีดตัดอันเดิมตัด อาจจะให้เหลือตรงปลายออกมาประมาณ1มิลจะเหลือออกมาประมาณนี้ครับ 1 มิล เสร็จแล้วก็เอาหัว RJ45 มาแล้วก็ใส่สายที่เราเตรียมไว้เข้าไป โดยอันนี้สายและเครื่องจะใช้เป็นของยี่ห้อลิงก์ ถ้าเกิดสังเกตดีๆ หัวจะมีเขี้ยว เพื่อรับกัน จะมีเขี้ยว เมื่อใส่ไปแล้ว ดันไปจนสุด จะมีเสียงกึก อันนั้นคือเข้าสุดแล้วครับ แล้วก็ดันๆอีกทีเพื่อความ มั่นใจความชัวร์ แล้วก็จับเข้า หัวใหญ่คือหัว RJ45 ส่วนหัวเล็กนี่คือ RJ11 จะเป็น สายของสายโทรศัพท์บ้านครับใส่เข้าไปแล้วก็กดจนสุด บีบ ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นเข้าหัว RJ45 หรือหัว แลนตัวผู้ครับ ต่อไปจะเป็นหัวแลนตัวเมียทำก็จะคล้ายๆกัน เราก็เริ่มตัด อันนี้อาจจะตัดมากกว่า อันเก่าอาจจะตัดมานิ้วนิดๆก็ได้ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย มีเส้นใยเราก็ตัดทิ้ง ตัดแกนออก แล้วก็ แยกสายออกจากกัน จัดสายให้ตรงนิดนึง ทีนี้สังเกตว่าอันนี้เป็นหัวที่เคยใช้นะครับ เพื่อความประหยัดหัวมันแพง ตัวเลข เราอาจจะไม่ต้องสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันหมายถึงคู่ หมายถึงจำนวนเส้นมีอยู่8เส้น ถ้าเกิดสังเกตดีๆจะเป็น เขียวส้ม เราจะมีเขียวส้มตรงนี้จะมีขาวตรงกลางแล้วก็จะไปเป็นส้มเขียว แล้วก็ส้มเขียวมีขาวตรงกลางน้ำตาลน้ำตาลมีขาวตรงกลาง ฟ้าฟ้ามีขาวตรงกลางอันนี้ก็จะหมายถึงเส้น สายแลนแต่ละเส้นนะครับ โดยช่องแรกเราจะ เอาสายสีส้มล้วนหรือเขียวล้วนใส่เข้าไป และช่องต่อไป หมายเลข3ช่องถัดไป จะเป็นขาวส้มหรือเขียวส้มก็ได้ครับเราจะทำให้ดู ในที่นี้จะเอาสาย สี เขียวเป็นสายเริ่มนะครับ เราก็ จัดให้เข้าตามล็อกก่อนจะได้ง่าย เราก็วางลงไป เอาสายแลนเข้าไปตาม ร่องตรงนี้ ร่องบากตรงนี้จะมีเป็นใบมีดคัตเตอร์ไขว้กันอยู่ วางไปก็ใช้นิ้ว กดลงไปนิดนึงให้มันอยู่ให้มันไม่ดิ้น กดลงไปทุกเส้นเลยนะครับ ส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาล สีน้ำตาลล้วนแล้วก็น้ำตาลขาว ส่วนคู่ต่อไปก็จะเป็น น้ำเงิน น้ำเงินขาว ถ้าเกิดเรากดไปไม่แน่นมันก็จะหลุดง่ายอย่างเงี้ยครับ ก็ไล่ตามสีได้เลย สีเขียว เขียวขาว สีส้ม ส้มขาว อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาล น้ำตาลขาว น้ำเงิน น้ำเงินขาว จากนั้นเราก็เอาเข้าบล็อก เอาเข้าในบล็อกให้มันตรงกับรู จากนั้นเราก็ <coughs> เอา ที่ย้ำปลายด้านหนึ่งจะเป็นใบมีด ด้านนี้จะเป็นใบมีดแหลมๆ หันออกด้านนี้ เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็กดย้ำลงไป เดี๋ยวผมจะหลบกระจกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกระจกแตก ต้องจับให้แน่นๆนะครับ เดี๋ยว มันฉลับเข้ามือ นี้มันอาจจะหักยากนิดหน่อยเพราะว่ามันเคยใช้มาแล้ว ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็ย้ำอีกรอบก็ได้ พอเสร็จแล้วเราก็เอาฝามาปิด เพื่อเป็นการล็อกครับ อย่างบางยี่ห้อก็จะให้เอา cable tie มารัดพองหัวกันหลุด เดี๋ยวเราจะมา test นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้จะมาเช็คสายแลนนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า อันนี้คือเครื่องเช็ค อันนี้พอดีมันเป็นหัวตัวเมียผมเลยทำสายออกมาต่างหาก เป็นสายตัวผู้สองด้าน ทำออกมาต่างหากครับ เราก็เอาสายเสียบเข้าไป ถ้าเกิดไฟ 4 จุดนี้ มันขึ้นสีเขียว แสดงว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ